ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ผู้ใฝ่ในธรรม ผู้แสวงหาความสงบแห่งจิตใจ วันนี้เราจะมาร่วมกันพิจารณาแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งยิ่งนัก จากคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ปราชญ์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ผู้ได้ชี้ทางให้เราเห็นธรรมะในทุกอนูของชีวิต นั่นคือเรื่องของกินข้าว กินธรรมะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า การกินข้าวกับการปฏิบัติธรรมนั้น เกี่ยวข้องกันอย่างไร เรากินข้าวกันทุกวัน วันละหลายมื้อ เป็นเรื่องธรรมดาที่เราทำกันจนชิน จนบางครั้งก็ขาดความใส่ใจไป ท่านพุทธทาส ท่านเปรียบเปรยให้เราเห็นว่า การกินนี่แหละครับ คือโอกาสทองที่เราจะฝึกฝนจิตใจให้สงบ มีสติ และเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ท่านพุทธทาส ท่านไม่ได้สอนให้เรากินแบบทรมานตนเอง หรือต้องเคร่งครัดจนเป็นทุกข์ ไม่ได้สอนให้เราละเว้นอาหารอร่อย หรือต้องกินแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่ท่านสอนให้เรากินอย่างมีสติ กินอย่างรู้คุณค่า และกินเพื่อประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่แค่ประโยชน์ทางกายที่ทำให้ร่างกายอิ่มหนำสำราญ แต่รวมถึงประโยชน์ทางใจ ที่จะช่วยให้จิตใจของเราผ่อนคลาย และเป็นอิสระจากความวุ่นวายได้ด้วยครับ การกินจึงไม่ใช่เพียงแค่การเติมพลังงานให้ร่างกาย แต่เป็นโอกาสแห่งการปฏิบัติธรรมในทุกๆคำที่เราได้รับ
ทำไมต้องกินข้าว กินธรรมะ เพราะทุกคำคือโอกาสแห่งการเรียนรู้และปลดปล่อยใจ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เหตุใดเราจึงต้องกินข้าว กินธรรมะ ลองพิจารณาดูนะครับว่า ในแต่ละมื้อที่เรากิน ใจของเรามักจะล่องลอยไปที่ไหนบ้าง บางครั้งเราก็คิดถึงเรื่องงานที่ค้างอยู่ หรือปัญหาที่ต้องสะสาง บางครั้งก็กังวลถึงอนาคตที่จะมาถึง บางครั้งก็เพลิดเพลินกับรสชาติจนขาดสติไปเลย กินอย่างรวดเร็ว กินจนลืมตัว กินเพื่อความอยาก กินเพื่อความสนุกสนาน กินเพื่อแก้เบื่อ โดยที่ใจไม่ได้อยู่กับสิ่งที่กำลังทำตรงหน้าเลยแม้แต่น้อย การกินโดยไม่รู้ตัว ไม่ใส่ใจในปัจจุบันขณะ ทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในการฝึกฝนจิตใจ และยังอาจนำมาซึ่งความไม่สบายใจได้ เช่น กินมากเกินไปจนอึดอัด แน่นท้อง หรือกินน้อยเกินไปจนร่างกายอ่อนแรง ขาดพลังงาน หรือไม่ซาบซึ้งกับอาหารตรงหน้า เพราะใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยให้ความคิดอื่นเข้ามารบกวน จนไม่อาจสัมผัสถึงความสุขที่เรียบง่ายจากการกิน หรือแม้กระทั่งการเกิดปรุงแต่งในรสชาติที่อร่อย ก็อาจจะนำไปสู่ความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้
ท่านพุทธทาสท่านสอนว่า ทุกคำที่เรากิน คือโอกาสในการฝึกสติ เป็นโอกาสที่เราจะดึงใจกลับมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ กลับมาอยู่กับประสาทสัมผัสของเราอย่างแท้จริง การสัมผัสรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสทางกาย เมื่อเรากิน ลองสังเกตสีสันของอาหารที่งดงาม ที่ธรรมชาติบรรจงสร้างสรรค์มาให้ กลิ่นหอมที่โชยขึ้นมาเมื่ออาหารเข้าใกล้ รสชาติอันหลากหลายที่สัมผัสได้บนลิ้นตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย กริยาในการเคี้ยว การกลืน ที่ร่างกายกำลังทำงาน หรือแม้แต่เสียงจากภาชนะที่กระทบกันเบาๆ เสียงที่เกิดขึ้นจากการเคี้ยว การกลืน ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ได้ การกินอย่างมีสติทำให้เราเห็นความจริงของชีวิตครับ เราจะเห็นว่า รสชาติอาหารนั้นไม่เที่ยงแท้ ไม่ว่าอาหารจะอร่อยล้ำเลิศเพียงใด ความอร่อยนั้นก็อยู่แค่ชั่วขณะที่สัมผัสลิ้น แล้วก็จางหายไปในที่สุด นี่คือการเห็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้ แน่นอน ในคำข้าวแต่ละคำ เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงนี้ ใจก็จะลดการยึดติด ลดความอยาก ลดความผิดหวังลงไปได้ เมื่อใจไม่ยึดติดกับรสชาติ ไม่ยึดติดกับความอร่อย หรือความไม่อร่อย ใจก็เป็นอิสระ มีความสงบเกิดขึ้น เราจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามความอร่อย หรือเป็นทุกข์เมื่ออาหารไม่อร่อย เพราะเราเข้าใจธรรมชาติของมันแล้ว ไม่ว่าอาหารจะปรากฏขึ้นมาในรูปแบบใด ใจก็เป็นกลาง ไม่หวั่นไหวไปตามการปรุงแต่งของรสชาติ นอกจากนี้ การกินอย่างมีสติ ยังช่วยให้เราเห็นถึงความจริงของกายนี้ครับ เราจะเห็นว่า ร่างกายนี้ต้องการอาหารเพื่อหล่อเลี้ยง เพื่อให้มีพลังงานในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่เพื่อสนองความอยากที่ไม่สิ้นสุด เมื่อเราเข้าใจบทบาทของอาหารและร่างกายอย่างแท้จริง เราจะเลือกกินในสิ่งที่เป็นประโยชน์ กินในปริมาณที่พอดีไม่มากไป ไม่น้อยไป อันจะนำมาซึ่งสุขภาพกายที่ดี และสุขภาพใจที่ผ่องใสด้วย
ฝึกกินข้าว กินธรรมะ ง่ายๆ ในทุกมื้อ เพื่อใจที่ผ่องใส และชีวิตที่สมดุล ท่านผู้ฟังทุกท่าน การฝึกกินข้าว กินธรรมะทำได้ง่ายมากครับ เพียงแค่เรานำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในทุกมื้ออาหารในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าคุณจะกินข้าวที่บ้าน กินที่ทำงาน หรือกินที่ร้านอาหาร การฝึกนี้สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา หนึ่ง ตั้งใจกินและเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการรับรู้ ก่อนกิน ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สัก สองสาม ครั้ง เพื่อสงบจิตใจ วางเรื่องราวต่างๆ ที่ค้างคาลงชั่วคราว ตั้งใจว่าจะกินอย่างมีสติ กินเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้มีพลังในการดำเนินชีวิตและทำความดี ไม่ใช่กินเพื่อสนองความอยากที่ไม่สิ้นสุดเพียงอย่างเดียว การเตรียมใจเช่นนี้จะช่วยให้เราพร้อมสำหรับการรับรู้ในปัจจุบัน และเปิดโอกาสให้ธรรมะได้ทำงานในใจของเราครับ เหมือนเรากำลังเปิดประตูรับแขกคนสำคัญที่จะนำพาความสงบมาสู่จิตใจ สอง พิจารณาอาหารด้วยความขอบคุณและเห็นคุณค่าอย่างลึกซึ้ง มองดูอาหารในจานอย่างพินิจพิเคราะห์ สังเกตสีสัน กลิ่นอายของอาหาร ลองคิดดูว่าอาหารเหล่านี้มาจากไหน มาถึงเราได้อย่างไร ต้องผ่านกระบวนการและแรงงานของใครบ้าง ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ที่งอกเงยในผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ หยาดเหงื่อของเกษตรกรที่ดูแลเพาะปลูก แรงงานของผู้ขนส่งที่นำพามาสู่ตลาด
ผู้ปรุงอาหารที่ใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์เมนู และผู้จัดเตรียมต่างๆ จนอาหารอันโอชะมาอยู่ตรงหน้าเราได้ การพิจารณาเช่นนี้จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของอาหารแต่ละคำอย่างแท้จริง และเกิดความรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นจิตที่ดีงามและเป็นกุศลอย่างยิ่งครับ สาม กินช้าๆ ละเอียดละออ และพินิจพิจารณาทุกสัมผัส อย่าเร่งรีบในการกินครับ จงเคี้ยวให้ละเอียดทุกคำอย่างตั้งใจ รับรู้รสชาติ กลิ่น สัมผัสในแต่ละคำอย่างเต็มที่ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องคิดถึงปลายทางของการกิน ให้เวลาตัวเองได้ซาบซึ้งกับอาหารตรงหน้าอย่างแท้จริงในทุกๆรายละเอียด ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่ออาหารกระทบลิ้น การรับรู้รสหวาน เค็ม เปรี้ยว เผ็ด ขม หรือฝาด จากนั้นก็รับรู้ถึงความรู้สึกที่รสชาตินั้นค่อยๆจางหายไปอย่างเป็นธรรมชาติ การกินช้าๆ ยังช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารได้ดีขึ้น ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายเป็นปกติ และส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมด้วยครับ เป็นการดูแลร่างกายและจิตใจไปพร้อมกัน สี่ รู้ว่ากำลังกินอย่างต่อเนื่อง และไม่ปรุงแต่งจิตใจ เมื่อใจคิดเรื่องอื่น ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องในอดีต หรือกังวลถึงอนาคต ให้ดึงกลับมาที่การกินอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องตำหนิตัวเองที่ใจลอยไป รับรู้ถึงการเคี้ยว การกลืน การเคลื่อนไหวของกราม และความรู้สึกอิ่มที่ค่อยๆเกิดขึ้นภายในท้องของเราอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ไม่ต้องกังวลว่ากินได้มากน้อยแค่ไหน แต่ให้รับรู้ถึงการกระทำในปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการสร้างเรื่องราวเพิ่มเติมว่า อร่อยจัง ต้องกินอีก หรือว่าไม่อร่อยเลย ไม่อยากกินแล้ว เพียงแค่รับรู้แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป ห้า กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน การใช้ธาตุอาหารบำรุงกายอย่างแท้จริง เพื่อประโยชน์สูงสุด พึงระลึกเสมอว่าที่เรากินอาหารนั้นก็เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้มีเรี่ยวแรง มีกำลังกาย กำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ไม่ใช่กินเพื่อสนองความอยากหรือความเพลิดเพลินทางลิ้นเพียงอย่างเดียว หรือกินเพื่อแก้เบื่อ กินเพื่ออวดฐานะ กินเพื่อระบายอารมณ์ การกินอย่างนี้จะทำให้เราไม่เป็นทาสของอาหาร ไม่ถูกความอยากครอบงำ และไม่เกิดโทษจากการกินมากไปหรือน้อยไปจนเป็นทุกข์ แต่เป็นการใช้ธาตุอาหารเพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตอันเป็นกุศลอย่างแท้จริง เป็นการบำรุงกายให้พร้อมใช้งาน เพื่อการทำความดีและสร้างประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นครับ
การฝึกเช่นนี้จะเปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดาธรรมดาที่เราทำกันเป็นประจำ ให้กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการปฏิบัติธรรมที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริงครับ ใจของเราจะสงบลง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ต้องแบกรับความกังวลใดๆขณะกิน และเมื่อใจสงบ ความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นมาเอง เป็นความสุขที่เกิดจากการมีสติ เกิดจากการรู้เท่าทันธรรมชาติ ไม่ใช่ความสุขที่ปรุงแต่งจากความอยากที่ไม่สิ้นสุด การกินข้าวกินธรรมะ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการฝึกสติ ฝึกปัญญา และฝึกการใช้ชีวิตในทุกขณะจิตครับ เมื่อเราฝึกได้ แม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเช่นนี้ ใจของเราก็จะแข็งแรงขึ้น มีสติมากขึ้น มีความมั่นคงภายในมากขึ้น และสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายอื่นๆในชีวิตได้อย่างมั่นคงและสงบเย็น ไม่ว่าพายุชีวิตจะพัดผ่านเข้ามาอย่างไร ใจก็ยังคงเป็นดุจหินผาที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ดุจใบบัวที่น้ำไม่อาจเกาะติดได้ฉันนั้น แม้จะอยู่ในน้ำ ใบบัวก็ไม่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ไม่ต้องเดือดร้อนด้วยกิเลสใดๆ ขอให้ทุกท่านได้ลองนำแนวคิดจากหนังสือ กินข้าว กินธรรมะ ของท่านพุทธทาสภิกษุนี้ ไปพินิจพิจารณา และลองฝึกฝนด้วยตนเองในทุกวัน ทุกขณะจิต ในทุกๆคำที่เรากิน เพื่อชีวิตที่เปี่ยมด้วยสติ ปัญญา และความสงบสุขที่ยั่งยืน ขอให้ทุกท่านจงได้เห็นธรรมะในทุกอนูของชีวิต และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ ขอให้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาฟังธรรมในวันนี้ จงเป็นปัจจัยดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความสงบ ความร่มเย็นในชีวิต ปราศจากความไม่สบายใจทั้งปวง เจริญด้วยคุณงามความดีทุกประการเทอญ